สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สมาชิกชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับ <laughs> วันนี้ เดชารถมือสองจะ พากันไปดู เจ้า Honda อี เอฟ นะครับ Honda อี เอฟ อ่ะหลังจากไม่ได้ โชว์หน้าโชว์ตากันมานะครับ ตั้งแต่เปิดหัวคลิปยัน ถึงทุกวันนี้นะครับ อ่ะหน้าตาเดชารถมือสองเป็นแบบนี้ครับ ก็ วันนี้จะไปดูรถนะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวรถให้ดู มีมาอยู่คันหนึ่ง Honda Civic อี เอฟ หนึ่งเก้า แปดเก้า นะครับ หนึ่งเก้าแปดเก้า เป็นรถที่ลงมาจากภาคเหนือนะครับ ก็ รู้สึกว่าจากคันนี้จะแห้งๆเดิมๆ ก็มีติดตกแต่งเครื่องเสียงนิดๆหน่อยๆนะครับ อุ้ย จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เปิดเพลง อ่าน YouTube นะครับ เป็น Honda Civic อี เอฟ หนึ่งเก้าเก้าแปด หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ ขอโทษที เบรกหัวทิ่มเลยรถอ่ะ ข้างหลังอ่ะ คันนี้เป็นหัวฉีด เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เป็นคาร์บูเรเตอร์ เครื่องเดิมโรงงาน เครื่องพันห้า น้ำมันล้วนไม่ติดแก๊ส ไม่ติดแก๊สนะครับ ไม่ติดแก๊ส เออ ขากล้องใช้ได้ดี
ใครถอยให้ใครถอย
เมียถอยให้ ได้ดีใช้ได้ดี โอเค เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ คันนี้ เดี๋ยวพาไปดูว่า
กลับกล้องดูรถติดมาก
กลับกล้องไม่ได้
อ๋อ
อัดวิดีโอ อยากจะทำกลับกล้องไม่ได้ ไม่รู้เป็นไรนะครับ โทรศัพท์ผมกลับกล้องไม่ได้ Oppo เอ สี่ นะครับ กลับกล้องไม่ได้
แต่อยากได้ใหม่แล้ว
นะฮะ เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เดชารถมือสอง ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด นะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าสภาพเขาจะเป็นยังไง รถใช้น้ำมันล้วน แอร์เย็น ภาษีหกห้านะครับ ภาษีหกห้า พร้อมใช้ ถือว่าพร้อมใช้ เพราะว่ารถไม่ได้เป็นอะไรครับ รถใช้งานปกติ เติมน้ำมันก็ใช้ได้เลย นะครับ ไม่ต้องมาซ่อมมาบำรุงอะไร ก็ แต่ถ้า ลูกค้าเอาไป เอฟ ซี เอาไปอาจจะมี ซ่อม maintenance บำรุงเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลวนะครับ ก็ตามอายุการใช้งานก็ ลองไปไล่ระบบดูครับ เดชา ซื้อรถขายรถกันตามสภาพนะครับ ถูกใจพอใจถูกใจในสินค้ามาดูทดลองขับได้ แล้วก็ปิดกันไปได้ครับ ราคาต่อรองหน้างานครับ ไม่มีปัญหานะครับคุยกันได้ ครับสำหรับวันนี้ก็เดชารถมือสองขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ